สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ Angel Nit Tarot นะคะก่อนอื่นเราขอขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะคะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจค่าครูให้เรานะคะขอขอบคุณจริงๆค่ะ และถ้าเพื่อนๆมีเวลานะคะจะกรุณาสนับสนุนทางช่องเราโดยไม่กดข้ามโฆษณานะคะจะขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยค่ะ เราขออนุญาตเปิดดวงท่านนะคะขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของท่านแล้วครูบาอาจารย์ของเราเปิดดวงท่านนะคะ ขอดู energy ท่านลักษณะราศีของท่านนะคะลัคนาราศีถ้าไม่ตรงก็ไม่เป็นไรนะคะดูได้นะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ ธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ อันนี้ energy ของคุณ ไพ่ห้าเหรียญนะคะ ธาตุดินพฤษภกันมังกร สองถ้วยธาตุน้ำนะคะมีนกรกฎพิจิก อันนี้ energy ของคนที่คุณดิวอยู่หรือแฟนคุณนะคะเก้าถ้วยธาตุน้ำนะคะมีนกรกฎพิจิก ห้าคทา ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ อันนี้ The Judgment นะคะ คุณเป็นมีความเป็นธาตุดินในตัวตนเยอะนะคะเป็นคนที่ อารมณ์หนักแน่นเป็นคนที่มีจิตใจมั่นคงถ้าคิดจะทำอะไรแล้วก็จะทำให้ประสบความสำเร็จนะคะมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำมาหากินหรือถ้าศึกษาใฝ่หาความรู้อะไรก็อยากจะให้ประสบความสำเร็จนะคะเป็นคนที่ ถ้ารักใครก็รักจริงจิตใจอ่อนโยนนะคะโรแมนติกชอบช่วยเหลือคนเนาะ คนที่คุณดิวอยู่เนี่ยเขาเป็นคน ที่ ขยันมี passion ในการทำงานเช่นกันนะคะก็มีเป็นคนอารมณ์อ่อนไหว sensitive เช่นกันเนาะ เป็นคนค่อนข้างขี้หึงขี้หวงนะคะ ในลักษณะธาตุของเขาเป็นคนค่อนข้างขี้หึงขี้หวง บางครั้งก็มีเอาแต่ใจตัวเองใจร้อนแต่ก็เป็นคนที่ขยันตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินเช่นกันนะคะ เรามีหัวข้อว่า เขา บอกรักและห่วงใยคุณนะคะ ขอให้ไพ่ช่วยเล่าเรื่องนะคะความรักของคุณ เป็นยังไงคะ สามดาบ The Sun ว้าว เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับนะคะ อันนี้คือ1ถ้วยนะคะ King of Chalice นะคะ 10ถ้วยนะคะ Queen of Wands ราชินีดาบ 1ดาบนะคะ 3ดาบ เหตุการณ์ที่ผ่านมานี่ดูแล้วคุณสองคน อกหักผิดหวังต่อกันหรือเปล่าคะ เนาะ อาจจะมีการห่างเหินกันไป เข้าใจกันผิด หรือว่าทะเลาะเบาะแว้งกัน แล้วก็ห่างกันไป จบกันไปในความสัมพันธ์นะคะ แต่ดูแล้วมันมี The Sun ขึ้นมา คือ เขาอะเราพูดถึงเขาเนาะ ถ้าใครเข้ามาดูเราบ่อยก็จะรู้ว่าเราจะเป็นตัวแทนของคุณ และอันนี้คือคำที่ เปิดเรื่องของเขาอะนะ เขาอะก็ยังมี passion นะคะ มีความคิดถึงคุณเนาะ เขาก็รู้ว่าที่เขาทำเนี่ย ทำให้คุณสองคนทะเลาะกันเนี่ย เพราะอาจจะเป็นทั้งอารมณ์หรือคำพูดของเขา นะคะ มันมีไพ่หนึ่งดาบเนี่ย เขาเสียใจนะ ถึงถ้วยน่ะ เห็นไหม10ถ้วยขึ้นมาเนี่ย ถ้วยเต็มเปี่ยมเนี่ย คือเขายังมีความรัก และภักดีต่อคุณนะ ยังไม่ไปไหน นะคะ เขาจะเอาความรักมามอบให้ เพราะมันเป็นหนึ่งถ้วยเห็นไหม แล้วก็หนึ่งดาบคือการเริ่มต้นใหม่ แล้วก็ The Sun เขาต้องการกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ เพราะเราดูแล้วเขายังรักและห่วงใยคุณนะเห็นไหมเหมือนผู้หญิงคนเนี้ย ห่วงมัมมี่นะทนุถนอมมัมมี่ตัวเนี้ย เพื่อแบบจะเก็บและรักษาไว้ให้ดีอ่ะ ก็เหมือนกับความรักที่เขาหวงแหนคุณอ่ะ เขาอยากดูแลเอาใจใส่คุณนะคะ เขายังไม่ปล่อยในความรักครั้งนี้เนาะ แล้วมีอะไรต่อคะ ขอให้ไพ่ช่วยเล่าเรื่องหน่อย สามเหรียญ เขาจะ ให้เขาไปปรึกษาผู้รู้หรือปรึกษาเพื่อนนะคะ ในด้านความสัมพันธ์ของคุณว่าจะทำยังไงดี หรืออีกกรณีหนึ่งเขาจะให้บุคคลที่สามมาช่วยเหลือนะ มาช่วย ปลอบว่าจะทำยังไงต่อไป นะ ว่ามันมีเหตุการณ์ระหว่างคุณสองคนเนี่ยเกิดขึ้นนะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งที่ มันเกิดเหตุการณ์มันอาจจะมีบุคคลที่สามมาทำให้คุณสองคนแตกแยกกันหรือเปล่า แต่เราดูไพ่แล้วอะนะ มัน เขาก็ทำไม่สำเร็จนะเพราะว่าแฟนคุณอ่ะเขารักคุณนะเขายังห่วงใยคุณเสมอนะคะ เนี่ยหนึ่งคทา Queen of Wands เขายังมี passion คุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่สวยหล่อดูดี นะ ในสายตาเขาเสมอเขาไม่ได้มองใครนะคะ6เหรียญ เขายังต้องการสร้างความสัมพันธ์สร้างสถานะ นะอยู่กับคุณนะคะยังมั่นคงต่อคุณมี6เหรียญ นะคะแล้วไพ่ถ้วย ในสำที่เราดูเปิดมาเนี่ยไพ่ดาบขึ้นมาน้อยนะคะแสดงว่า เขายังมี passion ในกับคุณนะ The Chariot เขาอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างศาสนานะคะแล้วเขามีการเดินทางบ่อยเนาะหรืออีกกรณีหนึ่งคุณสองคน ตอนนี้อยู่ห่างไกลกัน นะคะ อาจจะ คือว่าเคยรักกันแล้วก็ห่างไกลกันไปนะคะ นะ เขาก็ บอกว่าเขายังไม่ปล่อยมือจากคุณนะเขายังห่วงใยคุณ นะคะเนี่ย8ถ้วยเห็นไหม คนคนนี้นั่งก้มหน้านั่งเศร้านะคะ แล้วเอาถ้วยขุดฝังไว้ใต้ดินนะเห็นไหมเก็บเหมือนถนอมอ่ะหวงอ่ะ หวงไพ่ข้างบนก็เป็นเหมือนมัมมี่หวงห่วง นะคะแล้วถ้วยเนี่ยยัง ตั้งอยู่4ถ้วยน้ำยังเต็มแก้วเลย เต็มถ้วยเลยคือเขา ยังไม่อยากเดินออกไปจากความรักครั้งนี้นะ แล้วไงคะไพ่จะสื่ออะไรอีก9ดาบ เห็นไหมคะ ไพ่อันนี้จะสื่อว่าผู้หญิงคนนี้นั่งเศร้านั่งทนุถนอมมัมมี่อันนี้หวงรักและถนอมมัมมี่ตัวนี้ ไม่อยากให้แตกอยากให้พังสลายไปตามกาลเวลาเห็นไหมก็เปรียบเสมือนความรักของเขาที่มีต่อคุณน่ะมั่นคงนะคะ เขายังห่วงคุณเสมอและยังห่วงถึงจะมีการเข้าใจกันผิด นะ เขาก็อยากจะบอกว่า เขายังถนอมความรักอันนี้ยังเก็บเอาไว้ในดวงใจยังตาตรึง ยังไม่ได้เดินออกไปจากคุณนะความรู้สึกของเขาอะ เนี่ยค่ะ The Empress คุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เพียบพร้อม ที่สุดของเขาแล้วเป็นโลกทั้งใบของเขา นะคะ6คทา คุณ เขาจะกลับมาหาคุณนะมามอบความรักถึงขั้นแต่งงานนะคะข้างบนเป็น1คทามี passion เป็น The Empress แล้วก็6คทาคือเขายังไม่เดินออกไปจากคุณอ่ะ เขาจะกลับมา มอบความรักความจริงใจให้คุณเนาะ สี่ถ้วยเห็นไหม เขาไม่เคยก้มหน้าก้มตามองใครเลย ยังก้มมองแต่กับพื้นดิน เศร้า ในสิ่งที่เข้าใจกันผิด เราไม่รู้นะว่าคุณเจอกรณีใดๆ แต่เราดูแล้วนะ เขาจะกลับมาเนี่ย King of Wands หนึ่งคทา คน เป็นความรักที่มั่นคงและจริงใจนะคะ ยังไม่ได้เดินออกไปจากคุณ ยังเศร้า นึกถึงอดีต นึกถึงวันวานที่เคยทำร่วมกันมานะคะ เคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันมา หรือเคยคุยกัน ถ้าคนในกรณีที่เคยมีความสัมพันธ์ หรืออาจจะเคยอยู่ด้วยกันแล้วเลิกลากันไปนะคะ เพราะมีการทะเลาะและเข้าใจกันผิด อาจจะเป็นในกรณีมือที่สามนะคะ เขาก็ตัดสินใจแล้วว่าคุณเป็นคนที่ดีที่สุดอะนะ ที่เขาไม่สามารถตัดใจได้ เขายังหวงและยังห่วงใยคุณเสมอ ห้าถ้วย เนี่ยค่ะ ถ้วยสองใบล้ม แต่อีกสามใบยังมีน้ำอยู่ ไม่ล้ม แสดงว่าเขาจะเหมือนคนคนนี้แบกแพะเห็นไหมเหมือนแบกความรัก The Devil เขามีความรักความลุ่มหลงคนคนนี้ อาจจะบางครั้งอาจจะดูเหมือนเขาเป็นคนเห็นแก่ตัวเนาะเข้าถึงยาก Devil นี่ก็เป็นคนราศีมังกรก็ได้นะคะบางครั้งอาจจะเป็นเหมือนคนเห็นแก่ตัวนะหวงหึงห่วงใย และแต่ตัวเองอะ่ะ อันนี้อีกกรณีหนึ่งนะคะ อาจจะแบบว่าทำไม่ดีกับคุณนะ ไปมีมือที่สามหรือเปล่า แต่ตอนนี้ตัดใจเลิกแล้วจะกลับมา แต่อันนี้มันก็แล้วแต่คุณนะคะ ว่าคุณจะเลือกยังไง เราไม่สนับสนุนให้คุณไปตกเป็นมือที่สามใครไม่ใช่นะคะ เราต้องการให้เพื่อนรับแต่พลังงานบวกๆเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่คุณเราอ่านตามไพ่ที่เราเปิดมานะคะ เพราะมันก็อาจจะมีตรงกับบางคนบ้าง บางคนอาจจะตรงทั้งเรื่อง บางคนอาจจะตรงแค่ energy บางคนอาจจะตรงนิดหน่อยก็ไม่อินไม่นอยนะคะ แต่เราดูแล้วว่ามันเป็นไพ่ที่ว่าไม่ได้มีอะไรเลวร้ายนะคะ เพราะมันมีไพ่ The Sun ขึ้นมาเนี่ย The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับเนี่ยเห็นไหมคะ คือเขาจะกลับมาแน่นอน เปลี่ยนแปลงนิสัย เปลี่ยนแปลงสถานะนะคะ หรืออาจจะที่ผ่านมาเขาอาจจะมีตัวเลือกหรือเปล่า เราก็นี้เราก็ไม่ทราบนะคะ แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนใจนะคะอันนี้เป็นไพ่ Knight of Wands เห็นไหมผู้ชายคนนี้ยืนวาดรูป ยืนเป็นอารมณ์ศิลปินคือยังอยากนึกถึงความรักความฝัน ยังเก็บเอาไว้เหมือนภาพวาดในจินตนาการเนี่ยแปดคทาเป็นยังมุ่งมั่นในการจะทำงานในความรักความสัมพันธ์ต่อไปนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้าง 6ถ้วย ถ้วยทุกใบยังตั้งอยู่มีน้ำเต็มเปี่ยมเขาอยากกลับมาหาคุณเอาความรักมามอบให้คุณนะคะรักล้นใจ นะคะไม่เคยเปลี่ยนแปลง เขาบอกเขารักและห่วงใยคุณมากตอนนี้ หนึ่งกระทาจะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ เขาจะกลับมาในความรักความสัมพันธ์นี้ เห็นไหมคะคุณ6ดาบ แต่6ดาบนี้เห็นไหมคนพายเรือ เขาจะกลับมาหาคุณจริงๆค่ะ เราไม่รู้นะว่าสถานะระหว่างคุณสองคนเป็นยังไงแต่ที่มันจบไปอะนะคะ เขาจะกลับมาแน่นอนเพราะเขาหวงห่วงคุณ The Justice จะมาถึงขั้นให้ความอาจจะมีการมั่นหมายถึงขั้นแต่งงานหรืออาจจะมามีการพูดคุยกันหรืออาจจะมีการเปลี่ยนสถานะที่มั่นคงขึ้น จากที่ไม่เคยมีสถานะอะไรเลยก็มากลายเป็นมีสถานะก็ได้นะคะในอีกกรณีหนึ่ง นะคะ โอเคแล้วไพ่ Love and Romance มีอะไรจะสื่อคะ เขามีอะไรจะ เตือนจะบอก ความสัมพันธ์ที่ไม่แน่นอน เพราะมันมีเดวิลขึ้นด้วยแสดงว่าคนคนนี้เมื่อก่อนนี้อาจจะให้ความสัมพันธ์ คุณไม่แน่นอน นะคะอาจจะมีบุคคลที่3อะไรอย่างเงี้ยทำให้คุณสับสนมันก็เลยทำให้การจบกันไป นะ คุณสองคนอยู่ห่างไกลกันเป็นรักระยะไกลนะคะตอนนี้ไม่ได้อยู่ใกล้กัน ห่างหายกันไปความจริงจะถูกเปิดเผยนะคะว่าสิ่งที่ผ่านมาน่ะมันเป็นยังไงเป็นเพราะอะไรคุณจะได้รับรู้ความจริงนั้นนะคะ แล้วไพ่ Angel มีอะไรจะสื่อคะ ให้คุณรับข้อมูล ใหม่นะคะ รับข้อมูลใหม่ในความรักด้านทัศนคตินึกคิดใหม่นะคะ แสดงความเป็นตัวตนของคุณนะคะว่าคุณต้องการสิ่งใด ให้พูดกับเขาไปตรงๆถ้ามีโอกาสได้ติดต่อสื่อสารกันนะได้กลับมาเจอกัน ทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปได้นะคะแองเจิลบอกทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี นะคะ ใช่ ไพ่ใบสุดท้ายของนางฟ้าของแองเจิลบอกว่า ตามที่คุณ คิดหรือว่าเรื่องไม่ได้ดีเรื่องที่ไม่ดีมันจะผ่านพ้นไปได้นะคะ มันจะ ผ่านพ้นไป step by step นะคะโอเคเขาจะมีข้อความอะไรสื่อถึงคุณคะถ้าเขาบอกคุณได้อันนี้เราทำเองเนาะ เขามีอะไรจะสื่อ เขาผูกพันกับคุณนะคะ เขามีความรักความผูกพันกับคุณไม่ลืมคุณเป็นคนสำคัญ เห็นไหมคะเป็นคนสำคัญของเขา งงไปหมดตอนนี้เขาอาจจะสับสนงงงวยไม่รู้จะทำยังไงนะคะ อาจจะรอดูสถานการณ์ที่จะกลับมาหาคุณแต่ยังไม่รู้ว่าจะเข้ามายังไงจะทำยังไงก็ได้นะคะโอเค อันนี้เราก็ทำเองแม่มดใจดีมีอะไรจะสื่อคะ มีอะไรจะสื่อจะเตือนบ้างคะ เขาไม่ปล่อยมือ เขาไม่ปล่อยมือจากคุณแน่นอน อย่าเครียดแม่มดบอกว่าคุณอย่าเครียดนะคะ ห่างไกลกันแสดงว่าคุณสองคนนี้อยู่ห่างไกลกันจริงๆตามที่ ไพ่บอกตอนต้นนะคะ ความรักเป็นสิ่งสวยงามนะคะแต่ถ้ารักแล้วเป็นทุกข์ ก็ให้คุณใช้สตินะคะคิดพิจารณาว่าคุณสมควรจะไปต่อหรือไม่ไปต่อแต่อย่าไปเครียดมันนะคะ อย่าไปเครียดอย่าไปทำร้ายตัวเองโดยใช้ความรู้สึกทำร้ายตัวเอง หรือคิดในทาง ลบๆมันไม่ดีนะคะถ้าคุณคิดบวกสิ่งบวกๆมันก็จะเข้ากลับมาหาคุณนะคะ อันนี้มันเป็นเรื่องจริงเนาะเราเป็นกำลังใจให้นะคะเพื่อนๆขอให้เพื่อนๆมีความสุขสมหวังในความรักการงานการเงินนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะจะปีใหม่แล้วเนาะ ให้ผ่านพ้นเรื่องร้าย ร้ายไปพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะเราจะเป็นเพื่อนคุณตลอดไปเนาะ รักนะคะบ๊ายบาย